ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาเมื่อนี้ออกเว้นมา ผู้ซอยกิจนาพุ่นน่ะออกเว้นมาขูดหมูต่อมาใช่ได้รับไปนอนเนี่ย ออกเว้นซีไอเด้อเมื่อคืนพุ่น ผู้ซอย สายันพอผู้ใหญ่อึ๊บโอ้ยผู้ซอยเด่น
โอเคครับผม
ผู้ซอยเด่นดีเด่นตลอดมันบ่
เป็นตลอด
เคบอันนี้พอผู้ใหญ่ ธนรัตน์นี่ ของแท้นั่นนาเจอกัน <laughs> เอาปากมันคือเป็นแป้ว
ปากมันมีไฟ
โอ้หนูไฟตัวนี้ หมูไฟ
กินบ่
เอามาแซ่บๆนำกันเด้อ ท่านผู้ชมเว้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาโอ้ยฝ่ายปกครองเฮาออกเว้นเมื่อยจะออกเว้นเลยมาลุย
ที่จบไว้บ่ล่ะ
มาลุยต่อ
ครับไอ้นั่น
เอาช่วงนี้ เลิกเว้นมาจากศูนย์ซีไอนะครับ มาย่างหมูต่อมาย่างหมูปลาพุ่นน่ะปลาเราคุ้มคือเก่า โอ้ ฝ่ายปกครองเฮา ออกเว้นแล้วประชุมแล้วก็ กินอุดมสมบูรณ์ บ่มีก็ต้องกิน ต้องซอยกันเอาบริหารท่านกำนันสำราญมณีขาวเอา ซอยกันพุ่นน่ะสารวัตรเดียวสารวัตรเกษมทีมงานมื้อนี้ออกเว้นนะเด้อขออภัยมีดีกี่จักหน่อยเท่าละเพราะว่ากินข้าวเที่ยงบ่ได้รับไปนอนบ่ท่านค่ำทีละ พอผู้ใหญ่ หมู่10นี่ของแท้หมู่10เอาเป็นไง เราหมดไอ้มีอยู่ครับนั่นน่ะ มี เตรียมไว้แล้ว เอาย่างหมูแซ่บๆพุ่นน่ะ ทั้งผุนมัน ผู้ซอย โอ้แสดงว่าปลานี่แข็งแท้ๆไว้จังบ่ได้รับไม่นอน
บ่แล้ว
จังมาคั่วหมูอีก มันเป็นแต่ให้ดีเด่นนี่เนาะมันต้องเอาดีเด่นนี่แนวนี่โอ้มาตรฐานมาตรฐาน ผู้ซอยจิตนาอบตสี่สมัยบ่ได้นี่ตอนนี้ได้มาซอยไฟปกครองซอยพ่อผู้ใหญ่เฮาเอา ม่วนๆนำกันแซ่บๆนำกันเด้อครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหจก.นามศรีรุ่งเรืองฝ่ายปกครอง ช่วงนี้ไม่ได้ทำงานบ่อดินก็เลย ทำแต่งานหลวง สวัสดีครับผม เอามื้อนี้ พ่อครัวเองกำนันแหนบทองคำเนี่ยบริหารเองพุ่นน่ะ จังใด อันนั้นมันย่าง อันนั้นสิต้มปลาไหล ย่างเนี่ย
ต้มหมู
ย่างเนี่ยต้มหมูติ
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
หมูมีทุกอย่างมักหยัง พุ่นน่ะ ถังแก๊สเพิ่นก็ได้มาอย่างดีสารวัตรเยี่ยวเอาถังแก๊สมาให้แล้ว โอ้กำลังส่งงานติ กำลังส่งงานสารวัตรเยี่ยว ถังแก๊สมาเรียบร้อยวันนี้เชฟก็ได้เฮ็ดได้เร็วเด้อบัดนี้ บ่ต้องดังไฟเพราะว่าฝนมันตก ฝนตกบ่มีฟืนน่ะ พ่อผู้ใหญ่ลุยเองเด้บัดนี้ ใส่ชุดสีกากีเต็มยศเลย โอ้ มันสิเอาสามขั้นเด้ตัวนี้ บ่ต้องเอาสองขั้น <laughs> มันบ่เกิ่งเนาะ มันต้องเอาสามขั้นเด้เนาะ มันยังเกิ่ง มันสองขั้นมันบ่เกิ่ง โอ้ สูตรกำนันลงมือเองแล้ว ต้มเป็ดเนาะครับนี่ ต้มเป็ด ต้มเป็ดโชว์แหน่พุ่นน่ะ โอ้ย บ่มันโตครึ่งโลพุ่นเด้ <laughs> พุ่น ปาด แซ่บนำกันเด้อ เอา พุ่น โอ้ย โอ้ พี่ต้อยไปอยู่แก่ใดเนาะ สิได้ตายเด้ปลาไหล
ลงบัญชี โอ้ ลง
ฮะ ลง
ลงคลิป
ว่า
ถ่ายไว้กันเนี่ย โอ้ย อาหารไปครับ ว่าได้เกิดครับผม
ปลาไหลไม่ให้ทำบ่ได้เกิด
เออ อาหารบ่ได้เกิด
โอ้ แต่นายแต่ว่า พอผู้ใหญ่หมู่ 10 ว่า โอ้ย ข่อยสู้บ่ไหวพะนะว่า เพราะว่าเราผิด เราผิดกับบุญ
อาหารพญาคำเกิดอีกแล้วมื้อนี้ นี่อาหาร แนวมักตัวนี้
เด็ดเนี่ย
เออ นำเข้าไปวันนี้พี่น้องเอ้ย
ปลาไหลบ้านมันบ่
ต้มงูสิง
<laughs> งูน้ำ งูน้ำ เอา วันนี้มาร้องเพลงอยู่นานะครับ พักผ่อน เอา มื้อนี้มาร้องเพลงอยู่นาเด้อเนี่ย เอา คนมักม่วนก็มาอยู่นำเด้อมื้อนี้ ไปคำผู้ซอยนก พี่ชาย เอา
มีเมียเด็กต้องหมั่นตัวจริง โตมา อย่าเอาหูไปนา อย่าเอาตาไปไหน แม่สาวๆ โบราณกล่าวจะไว้ใจ ป่วยไม่ลงคอ โบราณบอกจะเสียใจ
ป่วยคักหลาย
จะพูดไม่รักไป
จะเอา
ไปไหนไปนา
โอ้ คือเสียงดีแท้เนาะ ผู้ซอยมานพนี่ เอา